สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง drone จาก GoPro นะครับ ที่มีชื่อว่าตัว Karma ส่วนนี้ก็เป็นหน้าตาแพ็กเกจครับ มีสายสะพายนะครับ เป็นเป้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ติดกล้อง GoPro นะฮะ ตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งได้มาวันนี้เลย ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็อยากจะทราบนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งแพ็กเกจนี้เนี่ยเป็นแพ็กเกจที่ไม่มาพร้อมกับตัว Karma Grip นะครับ จะไม่มาพร้อมกับตัวนี้ ครับ มันจะไม่มีมาให้ นะครับ ก็จะมีเฉพาะตัว drone กับตัว รีโมทเท่านั้น โอเคครับ เรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าข้างในเนี่ย เป็นยังไง นี่ครับ นี่ฮะ ก็จะมีเปิดออกมาก็จะเห็นนะครับ ส่วนของ drone นะครับ ส่วนของรีโมทคอนโทรล อันนี้ก็เป็น ที่ชาร์จ แบตเตอรี่ นะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะไม่มีตัว กิฟมาให้นะครับ ตัวเนี่ยครับ ก็จะไม่มีอะไรมาให้เลย ซึ่ง เหมาะมากสำหรับคนที่ซื้อ Karma Grip ไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็สามารถซื้อชุดนี้ได้เลย ก็สบายใจได้เพราะว่ามีหลายท่าน สอบถามมามากว่ากลัวว่าซื้อ Karma Grip ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวซื้อ drone มาอีกชุดหนึ่งจะมี Karma Grip สองอัน ก็ชุดนี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เอา drone ออกมาก็จะมีนี่ครับเดี๋ยวก่อนนะฮะ ก็จะมีส่วนของคู่มือ นะครับ นี่ก็จะมีสติ๊กเกอร์ GoPro มาให้นะครับ นี่คือส่วนของคู่มือ drone นะฮะ แล้วก็ นี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จแบตนะครับ ก็จะเป็นที่ชาร์จของตัวรีโมทคอนโทรลแล้วก็ที่ชาร์จของตัว drone นะครับ นี่ก็จะเป็นปลั๊กนะครับ เสียบ ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี ซี port นะครับ ครับมาให้อีกหนึ่งเส้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่รัดข้อมือนะฮะ เรามาดูตัว drone กันนะฮะ ครับ ตัว drone ก็ ฝาครอบ ครับ นี่ฮะ ก็มาดูนะฮะ อันนี้ก็กางได้นะครับ นี่ ครับ ครับ ตัวนี้ขาจอดนะครับ ก็ กางออกมาได้ครับ พับได้ พับได้เก็บได้นะครับ ก็ สะดวกดีนะครับ นี่ฮะ พับได้เก็บได้ครับ ขนาดก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ ก็ค่อนข้าง เล็ก พอสมควรนะครับ ไม่ใหญ่มากนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ แบตเตอรี่นะครับ ก็ นี่ฮะ ความจุแบตเตอรี่ก็ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ ครับขอวางไว้ก่อนนะฮะ เรามาดูตรงนี้ ส่วนของตรงนี้นะครับ ตัวที่จะติดตัว stabilizer นะครับนี่ช่องนี้นะฮะนี่ ก็คือที่ผมบอกแล้วว่า จะใช้งานได้เนี่ยเราต้องมี กล้องกับตัว stabilizer ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง ถอดออกมาติดให้ดูนะครับนี่ฮะ ถอดออกมานี่ครับก็จะมีสองส่วนนะครับนี่เป็นส่วนกิฟต์นะครับเก็บเอาไว้นะครับ ครับส่วน stabilizer นะฮะ ผมจะลอง ใส่ดูนะฮะนี่ฮะ นี่ครับแล้วก็ ครับหน้าตามันก็จะกลายเป็นแบบนี้ นะฮะ นี่ครับ แมงมุมเลยครับเหมือนแมงมุม นี่ครับ ใส่ขาจอดหน่อย นี่ครับก็ พร้อมแบบนี้ครับเราก็จะเริ่ม ก็ส่วนนี้นะครับก็รีโมทคอนโทรล นะฮะ รีโมทคอนโทรลขอวางไว้นี่ไปก่อนนะ ตัวนี้ รีโมทคอนโทรล ครับก็จะมีจอ มอนิเตอร์มาให้นะครับเป็น แอล ซี ดี นะครับตัวนี้ก็เป็นคันโยกปุ่ม power ครับ นี่ก็จะเป็นมีปุ่มโหมดปุ่มชัตเตอร์ตัวนี้ น่าจะเป็นตัว บังคับ เนี่ยฮะตัวบังคับ stabilizer นะครับให้ปรับขึ้นปรับลงได้ นะครับ ก็ นี่ก็เป็นที่ชาร์จนะฮะก็จะมีไฟสถานะแบตเตอรี่ มาให้ ดูนะครับ ต่อมา นี่ก็จะเป็น ใบพัด นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น ประแจไว้ไข ล็อกกับ ตัวใบพัดนะฮะ นี่ครับใบพัดใบพัดก็จะมีมาให้อยู่ทั้งหมดหกใบนะครับก็น่าจะสำรองไว้เป็นสแปร์ไว้ สองใบ อีกสี่ใบก็ ติดกับตัว drone ได้เลย นะครับ ก็จริงแล้วเนี่ยตัวแพ็กเกจเนี่ย ที่ผมดูจากใน เว็บไซต์ GoPro เนี่ยก็จะมีทั้งหมดจริงๆแล้วจะมีทั้งหมดสามแพ็กเกจนะครับก็จะมีแพ็กเกจที่เป็น complete เลยก็คือจะมีตัว grip Karma Grip มาให้แล้วก็ตัวกล้องแล้วก็ drone มาพร้อมให้แล้วก็อีกแพ็กเกจหนึ่งก็จะไม่มีตัวกล้องนะครับก็จะมีตัว Karma Grip มี drone ครับส่วนแพ็กเกจสุดท้ายก็คือแพ็กเกจที่ผมได้มาเนี่ย จะไม่มีตัว Karma Grip มาให้จะมีเฉพาะตัว drone เท่านั้นนะครับ ก็ ส่วนเรื่อง detail รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทดสอบตัว drone ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่าผมเองก็ใหม่เป็นมือใหม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่า ไม่เคยใช้มาก่อนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอไปลอง ทดสอบก่อนนะครับว่าใช้งานง่าย หรือยากยังไงนะครับเพราะว่า ผมเองก็มือใหม่ถ้า ใช้งานไม่ยากก็น่าจะตอบโจทย์ ได้ดีนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ทั้งหมดนะครับ ยังไงก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ